กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองครับ คิดไปแจกไป วัยรุ่นเซ็ง เงินหมื่นไม่ตรงปกอีกแล้ว ขอบคุณข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ครับ พลิกเป็นรายวันสำหรับนโยบายของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่เมื่อวานพูดอย่างมาวันนี้เปลี่ยนเป็นอีกอย่าง สะท้อนให้เห็นถึงความไม่พร้อม ล่าสุดการแจกเงินวัยรุ่นในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่กำหนดจะแจกให้กับกลุ่มคนอายุตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ ปี จำนวนราว สองจุดเจ็ด ล้านคน กลับต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกจากเดิมที่เคยบอกว่าสามารถนำมาจ่ายค่าเทอมจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือได้ มาวันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นห้ามนำมาจ่ายในกรณีดังกล่าว อ้างว่าเป็นสินค้าบริการไม่ร่วมรายการ ต้องใช้จ่ายสำหรับสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงเงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม ในกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีว่าค่าเทอม ค่าโทรศัพท์มือถือ ค่าน้ำ ค่าไฟ หรือค่าบริการต่างๆ ถือเป็นค่าบริการ ซึ่งไม่ได้เข้ารวมในโครงการนี้ ยืนยันว่าไม่สามารถใช้ได้ โดยให้คิดง่ายๆว่าเงินต้องเอาไปแลกสินค้าเพื่ออุปโภคและบริโภค จะไปใช้บริการไม่ได้ดังนั้นค่าเทอมค่าโทรศัพท์มือถือถือว่าเป็นค่าบริการจึงไม่สามารถใช้ได้ สำหรับสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมได้ประมาณ แปด กลุ่ม เช่น ร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ร้านขายสุรา ร้านขายบุหรี่ สถานีน้ำมัน เป็นต้น แต่ร้านค้าในสถานีน้ำมันสามารถใช้บริการได้ ส่วนจะมีการควบคุมการขายเหล้าและบุหรี่อย่างไร ในเมื่อไม่มี Negative List ไว้ นายเผ่าภูมิกล่าวว่าการไม่มี Negative List เป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่จะทำให้ประชาชนสามารถใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดได้ดี สะดวกในการจับจ่ายใช้สอย ประชาชนจะสามารถรู้ได้ว่าร้านไหนซื้อของได้ ร้านไหนซื้อของไม่ได้ ทั้งนี้ในตัวระบบหากเจาะไปตามรายสินค้า การบริหารจัดการจะยากมาก และจะทำให้เกิดความสับสนส่วนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการและขั้นตอนการเบิกเงินว่าสิ่งที่เปลี่ยนคือร้านค้าที่อยู่ในรอบที่สอง สามารถไปขึ้น Cash Out ไม่ว่าจะอยู่ในระบบภาษีหรือไม่อยู่ในระบบภาษีก็ตาม ซึ่งจะทำให้ง่ายขึ้น เพราะมีการรับฟังจากร้านค้าในรอบที่สอง ระบุว่า Cash Out ในระบบภาษี เงินจะหมุนเข้าร้านใหญ่อย่างเดียว จึงมีการเปลี่ยนแปลงให้ร้านเล็กสามารถ Cash Out ได้ลองคิดภาพง่ายๆ เมื่อไปซื้อร้านหมูปิ้ง ต่อที่หนึ่ง ร้านหมูปิ้งยังไม่สามารถไป Cash Out ได้ ร้านหมูปิ้งเอาเงินไปซื้อร้านผักข้างๆ ถึงแม้ว่าร้านผักข้างๆ จะไม่ได้อยู่ในระบบภาษี ก็สามารถมา Cash Out ได้แล้ว เพราะถือเป็นเงินหมุนในรอบที่สอง นายเผ่าภูมิกล่าว ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบ มีนาคมภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังได้แถลงผลการประชุมและตอบคำถามสื่อมวลชน โดยระบุว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสาม สามารถจ่ายค่าเทอมค่าน้ำค่าไฟได้ การเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าการคิดนโยบายของรัฐบาลไม่เคยรอบคอบลักษณะไม่ต่างจากคิดไปแจกไปไม่ได้วางแผนให้ตกผลึกเสียก่อนเหมือนกับข้ออ้างในการแจกเงินให้กับวัยรุ่นอายุตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ ปีครั้งนี้ที่มีทั้งจุดอ่อนและคำถามมากมายเช่นทำไมไม่แจกให้ครอบคลุมคนวัยทำงานทั้งประเภทเสียภาษีและมีภาระดูแลครอบครัวแต่กลับแจกให้กับวัยรุ่นที่ยังเรียนหนังสือและยังอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองนอกจากนี้รัฐบาลยังอ้างเรื่องเทคโนโลยีว่าเด็กสมัยนี้มีการรับรู้ตอบสนองได้ดีสามารถรองรับดิจิทัลสอดรับกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้ดีซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายพิชัยชุนหวชิระถึงกับกล่าวว่านี่คือการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสแรกของจริงเพราะไม่ใช่การแจกแบบเงินสดเหมือนกับครั้งก่อนๆอย่างไรก็ดีการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตคราวนี้ได้รับเสียงวิจารณ์เช่นเคยเช่นระบุว่าไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะทั้งจำนวนเงินที่น้อยมากเพียงแค่ไม่ถึง สามหมื่น ล้านบาทเท่านั้นคงไม่อาจกระตุ้นอะไรได้แต่เหตุผลที่แท้จริงก็เป็นเพียงเหตุผลทางการเมืองนั่นก็คือซื้อเสียงล่วงหน้ากับเด็กวัยรุ่นทั้งที่จะมีการใช้สิทธิ์ครั้งแรกในการเลือกตั้งครั้งหน้าและแย่งคะแนนเสียงมาจากพรรคสีส้มเท่านั้นเองเพราะแม้แต่การแจกเงินในเฟสแรกและเฟสที่สองในกลุ่มเปราะบางและกลุ่มผู้สูงอายุรวมแล้วกว่า สามแสน ล้านบาทก็ยังไม่ส่งผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่คุ้มค่าเลยที่บอกว่าเป็นปั๊มหัวใจหรือแบบพายุหมุนทางเศรษฐกิจนั้นถือว่ายังห่างไกลจนมีเสียงเยาะเย้ยกลับมาว่าเป็นแค่หย่อมความกดอากาศต่ำกระปิบกระปอยเท่านั้นนอกจากนี้เสียงวิจารณ์ในเรื่องไม่ตรงปกยังมีออกมาอย่างต่อเนื่องว่าในช่วงตอนหาเสียงจะใช้วิธีบริหารจัดการเรื่องงบประมาณสามารถหาเงินมาใช้ในโครงการได้ไม่ยากแต่เอาเข้าจริงก็ต้องใช้วิธีจัดสรรงบประมาณประจำปีงบกลางมาใช้แจกเพราะจะไปกู้มาก็กลัวว่าจะผิดกฎหมายวินัยการคลังเสี่ยงต่อการถูกถอดถอนทั้งคณะอีก เมื่อวกกลับมาที่การแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่แม้ว่าจะเรียกว่าแจกเงินดิจิทัลงวดแรกหรือว่างวดที่สามก็ตามแต่สำหรับงวดต่อไปนั้นนาทีนี้ถือว่ายังไม่แน่นอนเพราะจนถึงบัดนี้ยังไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋าของรัฐบาลเลยแม้ว่านายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรจะย้ำว่าทุกกลุ่มจะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้และการเลือกกลุ่มแรกมาก่อนเป็นเรื่องของเทคโนโลยี บางคนอาจจะพูดว่าทำไมไม่ให้เงินสดเหมือนเดิมแต่เป็นนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตตั้งแต่แรกซึ่งเป็นพื้นฐานของที่มาคือการกระตุ้นเศรษฐกิจสุดท้ายต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยและเข้าไปสู่เทคโนโลยีด้วยนั่นคือสิ่งที่ตั้งใจตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้งแล้วดังนั้นแม้ว่าจะมีการยืนยันว่าทุกกลุ่มจะได้รับเงินหมื่นแน่นอนแต่ก็ยังไม่มีอะไรรับประกันได้เลยเพราะสิ่งที่รับรู้กันก็คือเงินยังไม่มีนั่นเองเหมือนกับว่าคิดไปแจกไปไปตายเอาดาบหน้าอะไรประมาณนั้นเหมือนกับการแจกในเฟสที่สี่ที่ยังไม่ประกาศออกมาว่าจะแจกได้ตอนไหนกลุ่มอายุเท่าไหร่แต่มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นหลังวันที่หนึ่งตุลาคมเพราะต้องรองบประมาณใหม่นั่นเองทางด้านของการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะถึงนี้ในมุมของฝ่ายรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยอย่างนายสุทินคลังแสงซึ่งเชื่อว่าได้รับบทบาทองครักษ์พิทักษ์นายในสภาเสนอให้ฝ่ายค้านถอนชื่อนายทักษิณออกมาแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นใช้ชื่ออื่นให้มีความหมายที่สังคมเข้าใจได้ส่วนความกังวลของพรรคประชาชนที่หากถอนชื่อนายทักษิณออกไปแล้วเมื่อมีการเอ่ยถึงทางองครักษ์ของพรรคเพื่อไทยจะลุกประท้วงจนไม่สามารถอภิปรายได้นั้นนายสุทินกล่าวว่าเป็นเรื่องธรรมชาติในสภาที่ทำกันหากมีการพาดพิงบุคคลภายนอกพองามก็มีการประท้วงกันพองามถือเป็นสีสันแต่อย่างไรก็เดินไปได้ในฐานะที่เคยอภิปรายการจะพูดถึงบุคคลภายนอกไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาก็รู้หมดใช้เทคนิคการอภิปรายก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าแนะนำหากเราปิดโอกาสตัวเองจะทำให้เสียโอกาสถ้าผมอภิปรายผมไม่สนใจเลยว่าจะเป็นชื่อคนพูดอะไรคนก็รู้หมดแต่หากไม่แก้จะถูกมองว่าไม่พร้อมเลยเอาเรื่องนายทักษิณมาอ้างนายสุทินกล่าวนาทีนี้คงต้องรอดูว่าภายในสัปดาห์นี้ว่าทางฝ่ายค้านจะยอมแก้ไขโดยยอมถอนชื่อนายทักษิณชินวัตรแล้วเปลี่ยนแปลงสรรพนามใหม่ที่สังคมรับรู้กันไปแล้วว่าหมายถึงนายทักษิณชินวัตรแน่นอนขณะเดียวกันหากยังยืนกรานไม่ถอนออกมาจนทำให้ประธานสภาใช้เป็นข้ออ้างไม่ยอมบรรจุญัตติจนไม่สามารถซักฟอกนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายทักษิณได้ในสมัยประชุมนี้นั่นก็เท่ากับว่าเป็นปาหีถูกมองว่าเป็นดีลของเจ้าของพรรคที่เกี้ยเสียต่อกันมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก ดังนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้กลายเป็นว่ากำลังจะเป็นบททดสอบสำคัญทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลรวมทั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่เป็นเป้าหมายถูกซักฟอกเพียงคนเดียวขณะเดียวกันยังเป็นการพิสูจน์ให้หายสงสัยว่าฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนจะเอาจริงแค่ไหนเพราะหากภาพออกมาไม่สมจริงไม่สมราคาก็จบเหตุได้เหมือนกันทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมืองขอบคุณข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ